วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางนันทภัส แก้วดอนไพร ผู้อำนวยการกองคลัง รักษาราชการแทน ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การจัดทำระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา สังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดประตูสาร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครู เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ โดยนางมยุรีใบบัว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดประตูสาร เป็นผู้กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ และได้รับเกียรติจาก นางอภิรดา สังสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาดิน จังหวัดสุพรรณบุรี และคณะทำงาน มาเป็นวิทยากรบรรยาย เรื่องขั้นตอนและวิธีการจัดระบบการบริการ และวิธีการจัดระบบการประกันคุณภาพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภายในห้องเรียน ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดประตูสาร